กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
ปฏิบัติกิจกรรมหน้า ห้าสิบห้า นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีเป็นทศนิยมนะ อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ มีอยู่ทั้งหมดเป็นเศษส่วนเนาะ ที่แรงเงาไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ แรงเงาไปเจ็ดส่วนจากสิบส่วน ถ้าเขียนเป็นทศนิยม เขาให้เขียนเป็นทศนิยมนะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบเขียนเป็นตัวเลขก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมลูก ตัวหนังสือก็คือ ศูนย์ จุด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  ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองลูก ข้อที่สองก็แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบส่วน แรงเงาไปหกส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นหกส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดหก นะคะ ศูนย์ จุด หก อ่า ได้แล้วสองข้อนะคะ จำง่ายๆ ทศนิยมนะ ถ้าตัวส่วนเป็นสิบ จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ นี่ อ่ะ มาดูข้อสอง ข้อสอง ระบายสีแสดงทศนิยม ศูนย์จุดแปด ก็หมายความว่าระบายเป็นแปดส่วนจากสิบส่วนนะคะ ถ้า ศูนย์จุดสี่ ก็ระบายสี่ส่วนจากสิบส่วนเหมือนกัน อ่ะ ระบายเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เด็กๆห้ามระบายเลอะนะคะ อ่ะ แปดส่วนจากสิบส่วน พยายามไม่เลอะแล้วนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่สอง สี่ส่วนจากสิบส่วนใช่ไหม ศูนย์จุดสี่ ก็คือสี่ส่วนสิบนะคะ อ่ะ ระบายไปสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ การแรงเงาไม่จำเป็นต้องแรงเงาติดกันเนาะ จะแรงเงาแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ ขอให้มันครบสี่นะ อ่ะ ผ่านข้อที่สองนะ ต่อไปข้อที่สามก็ง่ายมากเลยลูก เขียนในรูปทศนิยมนะคะ ห้าส่วนสิบ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ค่ะ แปดส่วนสิบ ก็คือ ศูนย์จุดแปด นะคะ อ่ะ เสร็จหมดแล้วหน้า ห้าสิบห้า very easy